สวัสดีครับ อยู่กับ พี พี Computer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกล้อง ไอ พี อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องโดมนะ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวที่ผมรีวิวไปตัวที่แล้ว เป็นรุ่นเดียวกัน ก็จะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย Series นะครับ สองล้านพิกเซลนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่า เอช พี เก้า เจ็ด ดี สอง ศูนย์ สาม พี อี แอล โอ ดี เอ็ม นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับติดตั้งภายในภายในอาคารภายในบ้านหรือว่าภายในร้านค้าต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องโดมเนาะตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันที่รองรับนะครับถึง สิบสี่ ฟังก์ชันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับ สอง ล้านพิกเซล รองรับ เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า นะครับ รองรับทั้งกลางคืนและกลางวันนะครับผมมีแสงไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ Support พี โอ อี Support ไมโครโฟน สามารถล็อกการเคลื่อนไหวได้นะครับผม Support บี แอล ซี นะครับผม Support เอ จี ซี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญนะครับ ถึงจะเป็นกล้องโดมที่ติดตั้งภายในอาคารหรือว่าภายในบ้านนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ กันน้ำกันฝุ่นกันแดดนะครับผมภายในกล่องนะครับ ก็จะมีกล้องโดมหนึ่งตัว แล้วก็จุก แล้วก็ตะปูสกรูอย่างเงี้ยเอาไว้แบบว่าติดตามผนังอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นสติกเกอร์วงกลมนะฮะเอาไว้แบบติดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ มีความมีมันมันก็มันก็ไอตัวที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วจะเป็นกล้อง กระบอกใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยเป็นทรงโดมเลยมันจะเป็นกลมกลมๆคุ้มค่านะครับ แล้วก็ต้องแยกก่อนนะครับว่ากล้องโดมกับกล้องกระบอกอ่าถ้าให้ดีนะครับ แยกกันใช้นะครับ แต่มันถามว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมมันใช้ด้วยกันได้ แต่ถ้าให้ดีแยกกันใช้ดีกว่ากล้องโดมก็ส่วนกล้องโดมอยู่ภายใน กล้องกระบอกก็อยู่ส่วนภายนอกอ่าเราควรอยู่ให้มันถูกที่นะครับ นี่เลย เก้าพันเจ็ดร้อย Series นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ พี พี Computer นะครับ หรือว่า แอดไลน์ พี พี คอม นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อในแฟนเพจก็ได้นะครับ พี พี Computer System จำกัดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ